ต่อไปขอเชิญ เป็นร่าง พระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติฉบับที่พศ ของคุณพริษฐ์ วัชรสินธุกับคณะครับขอเชิญครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพครับกับผมพริษฐ์ วัชรสินธุผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับขออนุญาตนำเสนอนะครับและอภิปรายหลักการและเหตุผลของร่างพรบประชามติฉบับของพรรคก้าวไกลในฐานะผู้เสนอร่าง ท่านประธานครับแม้ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาครับประเด็นเรื่องการแก้ไขพรบประชามตินั้นมักจะถูกนำมาเชื่อมโยงกับเรื่องของกระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ผมต้องขออนุญาตเรียนกับท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกครับว่าผมเห็นว่าเราจำเป็นที่ต้องพิจารณาความเชื่อมโยงของสองประเด็นดังกล่าวนั้นด้วยความระมัดระวังและด้วยความรอบคอบ เพราะในมุมหนึ่งครับพรบประชามตินั้นก็ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะส่งผลต่อกระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่ในอีกมุมหนึ่งปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ไม่ควรจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ไปกำหนดว่าเราจะออกแบบพรบประชามติกันอย่างไร ที่ผมพูดว่าพรบประชามตินั้นไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ส่งผลต่อกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับก็เพราะว่าหลายประเด็นที่จะเป็นตัวแปรสำคัญที่ไปกำหนดว่าเราจะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เร็วแค่ไหนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยแค่ไหนนั้นล้วนเป็นประเด็นครับที่อยู่นอกเหนือจากเนื้อหาในกฎหมายประชามติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนประชามติที่ผมก็ต้องขออนุญาตยังเห็นต่างกับท่านประธานนะครับโดยผมเห็นว่าสองครั้งก็เพียงพอแล้วในเชิงของกฎหมายหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำถามประชามติสำหรับการทำประชามติครั้งแรกซึ่งผมก็ยังเห็นต่างกับรัฐบาลแล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลนั้นทบทวนให้หันมาใช้คำถามที่เปิดกว้างขึ้นเพื่อทำให้ประชาชนทุกคนที่อยากจะเห็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นสามารถลงคะแนนเห็นชอบอย่างเป็นเอกภาพได้ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปแบบครับและการได้มาซึ่งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่ตอนนี้ครับทั้งร่างของก้าวไกลและร่างของเพื่อไทยที่ยื่นเข้าสู่รัฐสภานั้นก็ยืนยันหลักการว่าสสรนั้นจะต้องมาจากการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นหลักการที่นับถึงวันนี้ทางคณะรัฐมนตรีก็ยังคงไม่ยืนยัน แต่ท่านประธานครับเหตุผล ที่พรบประชามตินั้นถูกดึงเข้ามามีความเชื่อมโยงกับกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อย่างใกล้ชิดขึ้น เหตุผลที่ทำให้การแก้ไขพรบประชามตินั้นมีความจำเป็นเร่งด่วนมากขึ้นก็เพราะว่า มติครม.ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาที่เขียนไว้ชัดครับ ว่ารัฐบาลนั้นจะยังคงไม่เดินหน้าในการจัดทำประชามติครั้งแรกจนกว่าจะมีการแก้ไขพรบประชามติเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นการยืนยันนะครับว่าคำพูดของโฆษกรัฐบาลที่ได้แถลงไว้หลังวันประชุมวันนั้น ว่าประชามติครั้งแรกนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงระหว่าง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนั้น ไม่เป็นความจริงครับท่านประธาน นับถึงวันนี้ครับผมก็ยังไม่ได้รับคำตอบชัดๆว่าหากครม.มีความประสงค์ว่าจะต้องแก้ไขพรบประชามติให้เสร็จก่อนจะเดินหน้าในการจัดทำประชามติครั้งแรกแล้วเหตุใดครับครม.ถึงรอมาถึงวันนี้ถึงเสนอร่างแก้ไขพรบประชามติเข้ามาสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรทั้งๆที่ทั้งร่างของพรรคเพื่อไทยและร่างของพรรคก้าวไกลก็ถูกยื่นเข้าสู่สภาตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยผมก็ดีใจครับที่วันนี้เราทุกฝ่ายเห็นตรงกัน ในการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเพื่อมาเร่งแก้ไขพรบประชามติ แต่อีกมุมนึงครับท่านประธาน นอกจากพรบประชามติจะไม่ใช่ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ส่งผลต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้ว ปัจจัยเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ไม่ควรครับที่จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เรามาใช้กำหนด ว่าเราจะออกแบบพรบประชามติกันอย่างไร มีเหตุผลสองประการด้วยกันครับ ประการที่หนึ่งครับถึงแม้ว่าที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์การเมืองไทยครับเราไม่เคยมีการจัดทำประชามติในเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของรัฐธรรมนูญแต่ความจริงแล้วประชามติไม่จำเป็นต้องถามเฉพาะเรื่องของรัฐธรรมนูญเท่านั้นครับแต่ประชามติสามารถถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสอบถามความเห็นของประชาชนในประเด็นอื่นๆที่เราเห็นว่าสำคัญได้ แต่อีกประการนะครับท่านประธาน ก็คือในเมื่อพวกเราแต่ละฝ่ายโดยเฉพาะในสภาแห่งนี้ก็ล้วนมีจุดยืนที่ชัดเจนมีธงที่ชัดเจนว่าเราอยากเห็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อยู่หรือไม่ นั่นหมายความว่าหากเราออกแบบพรบประชามติโดยคำนึงถึงเพียงแค่ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อผลลัพธ์ของประชามติที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เราก็อาจจะถูกตั้งคำถามได้ง่ายครับว่าตกลงแล้วเรากำลังพยายามจะแก้กติกาเกี่ยวกับประชามติเพียงเพื่อให้ฝ่ายที่เราสนับสนุนนั้นได้เปรียบใช่หรือไม่ ด้วยเหตุผลสองประการนี้ท่านประธานผมเลยจะขออนุญาตนำเสนอร่างแก้ไขพรบประชามติฉบับของพรรคก้าวไกลและเชิญชวนเพื่อนสมาชิกทุกคนมาร่วมกันพิจารณาเนื้อหาในร่างแก้ไขพรบประชามติทุกฉบับในวันนี้โดยไม่คำนึงถึงเพียงแค่ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับแต่คำนึงถึงเป้าหมายที่เรามีร่วมกันในการออกแบบกติกาประชามติให้มีความเหมาะสมให้มีประสิทธิภาพให้มีความเป็นธรรมและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนไม่ว่าประชามติจะเกี่ยวข้องกับเรื่องรัฐธรรมนูญหรือไม่และไม่ว่าเราจะสนับสนุนฝ่ายที่เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับประเด็นที่ถูกถามในประชามติ เข้าสู่เนื้อหาสาระครับท่านประธาน เป้าหมายของร่างแก้ไขพรบประชามติของพรรคก้าวไกลมีการเสนอทั้งหมดสี่ประเด็นสำคัญครับพยายามจะทำให้กติกาประชามตินั้นมีความเป็นธรรมมีความยืดหยุ่นมีความทันสมัยและมีความหลากหลายมากขึ้น แต่หากจะมองกว้างกว่าแค่ร่างของพรรคก้าวไกลและมองถึงเนื้อหาสาระที่อยู่ในทั้งสี่ร่าง ผมพยายามสรุปให้เห็นภาพชัดเจนครับดังที่ปรากฏในสไลด์ว่าทั้งสี่ร่างนั้นมีการนำเสนอรวมกันทั้งหมดเจ็ดประเด็นครับ แบ่งออกเป็นสองประเด็นครับ ที่พรรคก้าวไกลเสนอในร่างของเราและก็มีร่างอื่นที่เสนอแก้ไขในทิศทางที่สอดคล้องกัน มีสองประเด็นครับเป็นประเด็นที่อยู่ในร่างของพรรคก้าวไกลแต่ไม่ปรากฏอยู่ในร่างอื่นๆและก็มีสามประเด็นครับที่พรรคก้าวไกลไม่ได้เสนอแต่ปรากฏอยู่ในร่างอื่นและเรายินดีไปพูดคุยเพิ่มเติมในชั้นกรรมาธิการ มาเข้าสู่หมวดหมู่แรกครับนั่นก็คือสองประเด็นนะครับที่พรรคก้าวไกลเราเสนอในร่างของเราและก็ปรากฏอยู่ในร่างอื่นๆด้วยเช่นกัน ประเด็นที่หนึ่งครับเป็นการพยายามจะทำให้กติกานั้น มีความเป็นธรรมมากขึ้นโดยการเปลี่ยนจากการเป็น Double Majority มาเป็น Single Majority ท่านประธานครับผมออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าส่วนตัวแล้วผมคิดว่ากติกา Double Majority หรือเสียงเกินกึ่งหนึ่งสองชั้นนั้นมีเจตนาที่ดีครับ เป็นเจตนาที่พยายามจะบอกว่าในเมื่อประชามติมักจะถูกจัดสำหรับประเด็นที่มันมีความสำคัญต่อบ้านเมือง ประชามตินั้นก็จะถือว่าผ่านความเห็นชอบของประชาชน ก็ต่อเมื่อผ่านสองเกณฑ์ด้วยกันครับ เกณฑ์ที่หนึ่งครับคือจำนวนผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียง จะต้องมีเกินกึ่งหนึ่งของผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียง อันนี้ผมขอเรียกว่าเกณฑ์ชั้นบน ซึ่งเป็นการวัดความสนใจที่ประชาชนมีต่อประเด็นดังกล่าว เกณฑ์ที่สองครับท่านประธานนั่นคือจำนวนคนที่ลงคะแนนเห็นชอบนั้น จะต้องมีมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียง ผมขอเรียกเกณฑ์นี้ว่าเกณฑ์ชั้นล่าง ซึ่งเป็นการวัดทิศทางความเห็นของประชาชนต่อประเด็นที่ถูกถามในประชามติ ความจริงการมีเกณฑ์แบบ double majority หรือเสียงเกินกึ่งหนึ่งสองชั้นแบบนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ผิดครับ จริงอยู่ครับว่าประเทศส่วนใหญ่ที่เป็นรัฐเดี่ยวมักจะไม่เลือกใช้กติกาแบบนี้ แต่ก็มีบางประเทศที่เป็นรัฐเดี่ยวที่ก็ใช้กติกาแบบ double majority ยกตัวอย่างเช่นโปรตุเกสครับที่ใช้กติกา double majority สำหรับประชามติทุกประเภท หรืออิตาลีที่มีการใช้กติกา double majority สำหรับประชามติที่ไม่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ถ้าอยากให้ท่านประธานเห็นภาพมากขึ้นว่า double majority มันส่งผลลัพธ์ต่อการทำประชามติอย่างไร ขออนุญาตยกเป็นตัวอย่างให้เห็นภาพครับ สมมุติครับประเทศเรามีการจัดประชามติครับเพื่อสอบถามประชาชนว่าเห็นด้วยหรือไม่ให้มีการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร สมมุติประเทศเราครับมีจำนวนผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงทั่วประเทศทั้งหมด หนึ่งร้อย คน สมมุติจำนวนคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงมีอยู่ เจ็ดสิบห้า คน หรือว่าคิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสมมุติว่าใน เจ็ดสิบห้า คนนั้นครับมีคนที่ออกมาลงคะแนนเห็นชอบอยู่ที่ สี่สิบ คน และคนที่ลงคะแนนไม่เห็นชอบอยู่ที่ สามสิบห้า คน ถ้าเป็นเช่นนี้ดังภาพที่ปรากฏด้านซ้ายมือของสไลด์ ก็จะถือว่าประชามตินั้นผ่านความเห็นชอบของประชาชนตามเกณฑ์ Double Majority เพราะว่าในเกณฑ์ชั้นบนครับจำนวนคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงนั้น ซึ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า คนนั้นมีมากกว่ากึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ออกเสียง หรือว่ากึ่งหนึ่งของร้อยคนก็คือ ห้าสิบ คน และในส่วนของเกณฑ์ชั้นล่างครับจำนวนคนที่ออกมาลงคะแนนเห็นชอบมีอยู่ สี่สิบ คน ซึ่งก็มากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียง หรือมากกว่ากึ่งหนึ่งของ เจ็ดสิบห้า คนนั่นก็คือ สามสิบเจ็ดจุดห้า คน ดังนั้นครับท่านประธานหากประชาชนทุกคนออกมาใช้สิทธิ์อย่างตรงไปตรงมาตามความเห็นที่ตนเองมีตามความสนใจที่ตัวเองมีกติกา Double Majority ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ แต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นครับท่านประธาน ถ้าเกิดภาพมันกลายมาเป็นภาพด้านขวาของสไลด์นี้ ปัญหาจะเกิดขึ้นนะครับ ก็หาก สามสิบห้า คนครับ ที่ความจริงแล้วสนใจในประเด็นเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร และมีความเห็นว่าไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกการเกณฑ์ทหารนั้น ตัดสินใจไม่ออกมาลงคะแนนเสียงครับ แต่ตัดสินใจนอนอยู่บ้านไม่ออกมาใช้สิทธิ์เลย และรณรงค์ให้ทุกคนทั้ง สามสิบห้า คนนั้น นอนอยู่บ้านและไม่ออกมาลงคะแนนเสียง หากพวกเขารณรงค์แบบนี้และทำสำเร็จครับ นั่นหมายความว่า สามสิบห้า คนในกลุ่มพวกเขา ที่ความจริงแล้วมีความเห็นเรื่องการเกณฑ์ทหารนะครับแต่ใช้วิธีนอนอยู่บ้านเพื่อไม่ออกมาใช้สิทธิ์จะถูกไปรวมกับ ยี่สิบห้า คนที่ไม่ได้สนใจเรื่องการเกณฑ์ทหารและไม่ได้ตั้งใจจะออกมาใช้สิทธิ์อยู่แล้วรวมกันเป็น หกสิบ คนทำให้จำนวนคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงนั้นจะถูกกดลงมาเหลือแค่ สี่สิบ คนซึ่งน้อยกว่ากึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงหรือว่าน้อยกว่า ห้าสิบ คนนั่นเองและก็จะทำให้ครับประชามตินั้นถูกคว่ำไปหรือนับว่าไม่ผ่านความเห็นชอบของประชาชนทั้งๆที่คนที่เห็นด้วยกับการยกเลิกการเกณฑ์ทหารนั้นมีมากกว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกการเกณฑ์ทหารด้วยซ้ำดังนั้นครับไม่ว่าประเด็นที่ถูกถามจะเป็นเรื่องเกณฑ์ทหารหรือเป็นเรื่องอื่น การที่เรามีกติกา Double Majority นั้นมันกลายเป็นทำให้ฝ่ายที่ไม่เห็นชอบกับประเด็นที่ถูกถามในประชามตินั้นมีความได้เปรียบอย่างไม่เป็นธรรม และไปเปิดช่องครับที่ทำให้ฝ่ายที่ไม่เห็นชอบกับประเด็นที่ถูกถามในประชามตินั้นสามารถเลือกใช้วิธีนอนอยู่บ้านเพื่อกดจำนวนคนหรือสัดส่วนคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ลงและหวังจะคว่ำประชามติโดยที่ไม่ให้ผ่านเกณฑ์ชั้นบนทั้งๆที่ความจริงแล้วประชามตินั้นเป็นประชามติเกี่ยวกับประเด็นที่คนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากและเป็นประเด็นที่ความจริงคนที่ไม่เห็นด้วยกับประเด็นที่ถูกถามนั้นมีน้อยกว่าคนที่เห็นด้วยกับประเด็นที่ถูกนำเสนอในประชามติเสียด้วยซ้ำ ดังนั้นท่านประธานเพื่อป้องกันความไม่เป็นธรรมดังกล่าวครับร่างของพรรคก้าวไกลร่างของพรรคเพื่อไทยและก็ร่างของครม.ครับก็เลยเสนอ ให้ปรับกติกาจาก Double Majority มาเป็น Single Majority โดยยกเลิกเกณฑ์ชั้นบนที่เกี่ยวกับสัดส่วนการออกมาใช้สิทธิ์และเหลือเพียงแค่เกณฑ์ชั้นล่างครับที่เกี่ยวกับสัดส่วนการลงคะแนนของผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียง ความแตกต่างก็จะมีอยู่เล็กน้อยครับตรงที่ว่าในขณะที่ ร่างของพรรคเพื่อไทยนั้นเขียนเกณฑ์ชั้นล่างในลักษณะที่บอกว่าประชามติจะมีผลก็ต่อเมื่อคนที่ลงคะแนนเห็นชอบเป็นเสียงข้างมากพูดง่ายๆคือว่ามีคนที่ลงคะแนนเห็นชอบมากกว่าคนที่ลงคะแนนไม่เห็นชอบและมีคนที่ลงคะแนนเห็นชอบมากกว่าคนที่กาในช่องไม่ออกความเห็น แต่ร่างของพรรคก้าวไกลกับร่างของครม.เราเขียนเกณฑ์ชั้นล่างต่างไปเล็กน้อยครับเราเขียนว่าประชามติจะมีผลก็ต่อเมื่อคนที่มาลงคะแนนเห็นชอบนั้นมีมากกว่ากึ่งหนึ่งของผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์พูดง่ายๆคือต้องมีมากกว่าจำนวนคนที่ลงคะแนนไม่เห็นชอบและคนที่กาช่องไม่ออกความเห็นรวมกันนะครับ มาสู่ประเด็นที่สองท่านประธานที่อยู่ในร่างของพรรคก้าวไกลและก็ร่างอื่นนั้นก็มีการเสนอแก้ไขในทิศทางเดียวกันครับนั่นก็คือการพยายามจะทำให้กติกาประชามตินั้นมีความยืดหยุ่นมากขึ้นโดยการปลดล็อกให้กกตนั้นสามารถจัดประชามติวันเดียวกับวันเลือกตั้งระดับชาติหรือระดับท้องถิ่นอย่างสะดวกมากขึ้น ผมคิดว่าผมไม่ต้องพูดเยอะครับถึงประโยชน์ที่ประชาชนจะได้จากการแก้ไขตรงนี้นะครับหากประชามติถูกจัดในวันเดียวกับวันเลือกตั้งจะไม่เพียงแต่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนประหยัดเวลาให้กับประชาชนออกมาคูหาครั้งเดียวก็ลงคะแนนได้หลายเรื่องแต่จะยังเป็นการประหยัดงบประมาณให้กับรัฐด้วยในการจัดทำประชามติและจัดการเลือกตั้ง แต่ผมต้องเรียนกับท่านประธานนะครับว่าความจริงแล้วกฎหมายประชามติปัจจุบันก็ไม่ได้ห้ามนะครับไม่ได้ห้ามไม่ให้จัดประชามติวันเดียวกับวันเลือกตั้ง แต่ถ้าเราจำได้ครับเมื่อสองปีที่แล้วครับเพื่อนสมาชิกของผมจากพรรคก้าวไกลเคยมาเสนอญัตติในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เสนอให้จัดประชามติครั้งที่หนึ่งเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นในวันเดียวกันกับวันเลือกตั้งทั่วไปที่เกิดขึ้น สิบสี่ พฤษภาคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา หากจำกันได้ครับถึงแม้ทุกพรรคการเมืองณเวลานั้นในสภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบกันอย่างเป็นเอกฉันท์แต่พอเดินทางไปสู่วุฒิสภาครับ ญัตติดังกล่าวถูกปัดตกโดยวุฒิสภาโดยมีสวบางคนครับก็ให้เหตุผลโดยไปยกข้อกังวลของกกตมาเป็นข้อกังวลของกกตที่บอกว่ากฎหมายประชามติปัจจุบันนั้นอาจจะทำให้การดำเนินการจัดประชามติในวันเดียวกับวันเลือกตั้งนั้นมีความท้าทายมากขึ้น ดังนั้นครับเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวครับสิ่งที่ผมทำครับเลยได้ใช้กลไกของกรรมาธิการพัฒนาการเมืองครับส่งหนังสือไปที่กกตถามเลยครับว่ากฎหมายประชามติปัจจุบันเนี่ยมันมีมาตราไหนบ้างที่เป็นอุปสรรคต่อการจัดประชามติวันเดียวกับการเลือกตั้งและให้ส่งรายละเอียดมาทั้งหมด พอกกตส่งรายละเอียดทั้งหมดกลับมาในเดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วครับก็มีการระบุไว้นะครับกับทุกมาตราที่มีข้อกังวลไม่ว่าจะเป็นมาตรา สิบถึงสิบเอ็ด ครับเกี่ยวกับกรอบในการกำหนดวันออกเสียงมาตรา สิบแปด เกี่ยวกับการกำหนดเขตออกเสียงมาตรา สิบเก้า เกี่ยวกับการกำหนดหน่วยออกเสียงและที่ออกเสียงมาตรา ยี่สิบเก้า เกี่ยวกับการกำหนดผู้อำนวยการการออกเสียงรวมไปถึงประเด็นเกี่ยวกับการแบ่งผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายซึ่งตอนนี้ไม่อยู่ในมาตราใดในกฎหมายประชามติปัจจุบัน กกตขอมาผมก็จัดให้ครับท่านประธาน ผมก็เลยแก้ไขทุกมาตราเลยครับและตอนนี้ทำให้ร่างแก้ไขพรบประชามติของพรรคก้าวไกลนั้นปลดล็อกทุกอุปสรรคไม่มีเหตุผลอื่นใดอีกแล้วที่กกตจะไม่สามารถจัดประชามติในวันเดียวกับวันเลือกตั้งได้ไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งระดับชาติท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งในวันที่ครบวาระหรือเลือกตั้งก่อนครบวาระก็ตาม ขยับมาสู่หมวดหมู่ที่สองครับท่านประธานนั่นก็คือประเด็นที่อยู่ในร่างของพรรคก้าวไกลแต่ไม่มีร่างอื่นเสนอซึ่งมีอยู่สองประเด็นสั้นๆด้วยกันครับ ประเด็นที่หนึ่งครับท่านประธานคือความพยายามในการทำให้กติกาประชามตินั้นมีความทันสมัยมากขึ้นโดยการรับรับประกันสิทธิของประชาชนในการเข้าชื่อผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อเสนอคำถามประชามติไปที่คณะรัฐมนตรี ตามกฎหมายปัจจุบันครับประชาชนก็มีสิทธิ์อยู่แล้วในการเข้าชื่อ ห้าหมื่น รายชื่อครับเพื่อเสนอคำถามไปให้คณะรัฐมนตรีนั้นพิจารณาดำเนินการ แต่ปัจจุบันครับกกตดันไปกำหนดกระบวนการที่ทำให้การเข้าชื่อนั้นไม่สามารถทำผ่านช่องทางออนไลน์ได้แต่ต้องพิมพ์เอกสารมาเป็นแผ่นๆเหมือนที่เราเห็นในการแคมเปญของกลุ่ม Con for All เมื่อเดือนสิงหาคมเมื่อปีที่แล้ว ดังนั้นครับท่านประธานสิ่งที่พรรคก้าวไกลเสนอในร่างแก้ไขพรบประชามติของเราก็คือการแก้ไขมาตราที่เกี่ยวข้องเพื่อรับประกันสิทธิของประชาชนในการเข้าชื่อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ซึ่งก็เป็นกลไกมาตรฐานและก็กระบวนการเดียวกันกับที่มีอยู่แล้วในพรบเข้าชื่อเสนอกฎหมายปีหกสี่ซึ่งรับประกันสิทธิของประชาชนในการเข้าชื่อ หนึ่งหมื่น คนผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อเสนอการแก้กฎหมายมาที่สภาและก็สิทธิของประชาชนในการเข้าชื่อ ห้าหมื่น รายชื่อผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาที่รัฐสภา ส่วนประเด็นที่สองท่านประธานที่อยู่ในร่างของพรรคก้าวไกลแล้วไม่ปรากฏในร่างอื่นครับคือการพยายามจะทำให้ประชามตินั้นมีความหลากหลายมากขึ้น โดยการเปิดกว้างครับให้ประชามตินั้นสามารถมีคำตอบ ขออภัยครับมีคำถามและชุดคำตอบที่มันมากกว่าแค่เห็นชอบกับไม่เห็นชอบได้ ท่านประธานครับที่ผ่านมาเราจะคุ้นเคยนะครับกับการจัดประชามติที่มีคำถามในลักษณะที่มีคำตอบแค่สองตัวเลือกก็คือ yes เห็นด้วยกับ no ไม่เห็นด้วยนะครับซึ่งกรอบคิดแบบนี้ครับมันก็ถูกล็อกไว้ในหลายมาตราในกฎหมายประชามติปัจจุบันแต่นะครับสิ่งที่พรรคก้าวไกลต้องการเสนอครับคือการแก้ไขมาตราดังกล่าวเพื่อเปิดความเป็นไปได้ใหม่ๆครับในการออกแบบคำถามแล้วก็ชุดคำตอบให้มีความหลากหลายมากขึ้นผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพแค่สองตัวอย่างครับ ตัวอย่างที่หนึ่งครับคือเราอยากจะเปิดช่องครับให้ประชามตินั้นสามารถมีตัวเลือกคำตอบได้มากกว่าสองตัวเลือกยกตัวอย่างเช่นการทำประชามติที่นิวซีแลนด์เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ครับเกี่ยวกับเรื่องของระบบเลือกตั้งครับที่มีการถามประชาชนในนิวซีแลนด์ว่าหากจะมีการเปลี่ยนระบบเลือกตั้งนั้นอยากจะใช้ระบบเลือกตั้งแบบไหนและในในตัวเลือกคำตอบนั้นก็มีทั้งหมดสี่ตัวเลือกหรือสี่ระบบให้เลือกได้ในตัวบัตรลงคะแนนเสียงประชามติดังที่ปรากฏในภาพ ส่วนตัวอย่างที่สองครับท่านประธานคือการพยายามจะเปิดช่องครับว่าถึงแม้อาจจะมีแค่สองตัวเลือกแต่เป็นไปได้หรือไม่ที่จะทำให้ข้อความที่อยู่ในสองตัวเลือกนั้นไม่ใช่ข้อความที่เขียนแค่ว่าเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย ประเด็นนี้ฟังผิวเผินอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กนะครับแต่ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่ามันเป็นข้อถกเถียงที่สำคัญพอสมควรในการจัดประชามติที่สหราชอาณาจักรเมื่อปี สองพันสิบหก เกี่ยวกับเรื่อง Brexit หรือว่าการออกจากสหภาพยุโรป เพราะตอนแรกครับคำถามประชามติที่ถูกออกแบบมาจะเป็นดังภาพที่อยู่ข้างบนคือเป็นการถามคำถามครับว่า สหราชอาณาจักรนั้นควรจะยังคงเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปอยู่หรือไม่ และก็ให้มีตัวเลือกคำตอบสองตัวเลือกครับคือ yes เห็นชอบกับ no ไม่เห็นชอบ ก็ฟังดูตรงไปตรงมาดีครับแต่ต้องบอกว่าชุดคำถามคำตอบนี้ถูกทักท้วงนะครับท่านประธานว่ามันอาจจะเกิดความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นโดยมีบางคนยกเหตุผลขึ้นมาว่าประชาชนที่อาจจะมีความลังเลใจไม่แน่ใจว่าจะลงคะแนนด้านไหนเนี่ยอาจจะมีแนวโน้ม จะไปเลือกคำตอบในเชิงบวกก็คือ yes มากกว่าคำตอบในเชิงลบก็คือ no ดังนั้นครับผมไม่รู้หรอกครับว่าเหตุผลนี้ฟังขึ้นแค่ไหนถ้าเกิดขึ้นจริงจะส่งผลต่อการลงคะแนนของคนมากน้อยแค่ไหนแต่เขาก็มีการรับฟังทุกข้อทักท้วงแล้วก็มีการปรับคำถามและก็ ชุดหรือว่าตัวเลือกคำตอบของประชามติครั้งนั้นให้เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายมากขึ้นจนออกมาเป็นคำถามและคำตอบที่ปรากฏด้านล่างของภาพก็คือเป็นการถามครับว่าคุณคิดว่า สหราชอาณาจักรนั้นควรจะ ยังคงเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือออกจากสหภาพยุโรปและตัวเลือกคำตอบก็ไม่ได้เป็น yes กับ no แล้วครับแต่เป็นตัวเลือกคำตอบที่เขียนข้อความเต็มๆไปเลยว่าเห็นควรว่ายังคงเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปอยู่หรือเห็นควรว่าจะออกจากสหภาพยุโรป ส่วนท้ายสุดนี้ครับท่านประธานขอขยับมาที่ประเด็นที่พรรคก้าวไกลไม่ได้เสนอในร่างของเรานะครับแต่ว่าปรากฏอยู่ในร่างอื่นซึ่งมีสามประเด็นครับข้อที่หนึ่งก็คือการเพิ่มความเป็นไปได้ในอนาคตครับที่อาจจะกำหนดวิธีออกเสียง โดยไม่จำเป็นต้องใช้คูหาเลือกตั้งแบบดั้งเดิมนะครับซึ่งถูกเสนอในร่างของพรรคเพื่อไทยประเด็นที่สองครับคือการเพิ่มความรับผิดชอบของกกตครับในการจัดให้มีการแสดงความเห็นต่อประเด็นที่ถูกถามในประชามติโดยอิสระและเท่าเทียมกันทุกฝ่ายซึ่งอยู่ในทั้งร่างของพรรคเพื่อไทยและร่างของพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ประเด็นที่สามครับคือการจำแนกระหว่างประชามติที่มีผลบังคับทางกฎหมายกับประชามติที่เป็นเพียงแค่การปรึกษาหารือซึ่งอยู่ในร่างของพรรคภูมิใจไทยซึ่งในสามประเด็นนี้ครับพรรคก้าวไกลเราก็ยินดีหารือและก็แลกเปลี่ยนร่วมกันเพิ่มเติมครับกับทุกฝ่ายในชั้นของคณะกรรมาธิการ ดังนั้นครับท่านประธานหากกล่าวโดยสรุป แม้ว่า ผมกับท่านประธานอาจจะยังเห็นต่างกันอยู่เรื่องของจำนวนประชามติขั้นต่ำที่ต้องทำตามกฎหมายแม้เราอาจจะยังเห็นต่างกับรัฐบาลเรื่องการออกแบบคำถามประชามติครั้งแรก และแม้เรายังไม่แน่ใจว่ารัฐบาลเห็นตรงกับเราหรือไม่เกี่ยวกับเรื่องการยืนยันหลักการว่าสสรควรจะมาจากการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เพื่อเร่งให้เรามีการแก้ไขพรบประชามติให้เสร็จเรียบร้อยโดยเร็วและเพื่อให้เรามีกติกาประชามติที่มีความเป็นธรรม มีความยืดหยุ่นมีความทันสมัยและมีความหลากหลายผมและพรรคก้าวไกลครับเรายินดี ร่วมกันกับสสทุกพรรคและคณะรัฐมนตรีในการรับหลักการทุกร่างเพื่อไปทำงานร่วมกันต่อในชั้นกรรมาธิการและหาข้อสรุปในเชิงรายละเอียดที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย ขอบคุณมากครับท่านประธาน